เอาละค่ะ วันนี้วันอังคารที่ 26 นะคะ แน่นอนเราจะมาพูดคุยกับคุณภูสวัสดีค่ะ
อรุณสวัสดิ์ครับคุณปูเป้
ตอนนี้จะจัดเป็นอีกซีรีส์ก็จะเป็นไตรภาคนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของจิตวิทยามหาเสน่ห์ วันนี้เรานำเสนอเป็นตอนที่1 แน่นอนว่าคุณภูเนี่ยเป็นนักจิตวิทยาใช่ไหม ก็จะเอาเรื่องราวที่ได้เรียนรู้มาเนี่ยมาปรับใช้กับเรื่องของสิ่งที่ทุกคนอยากมี นั่นก็คือเสน่ห์
ใช่แล้วครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นเนี่ยผมต้องขอบอกว่าในซีรีส์3ตอนเนี่ยนะฮะรวมทั้งตอนนี้เนี่ย
อืม
เป็นความรู้ที่มาจากตัวผมเองนะครับไม่ว่าจะจากประสบการณ์หรือจากหนังสือหรือจากการได้ยินได้ฟังจากผู้เชี่ยวชาญนะครับ
อือฮึ ค่ะ
บางอย่างอาจจะไม่ตรงเพราะว่าคนเรามนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ซับซ้อนที่สุดในจักรวาลเท่าที่รู้จักนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสิ่งไหนมันไม่ตรงกับความรู้สึกของท่าน
ค่ะ อืม
ก็รับไว้เป็นความรู้สนุกสนานเฉยๆแต่นี่คือจากสถิติของคนทั่วโลกนะครับ
ค่ะ ใช่ ก็คือโดยส่วนมาก เพราะว่าคนทุกคนไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะคะ แต่วันนี้เราจะมาเจาะประเด็น คุณผู้หญิงตั้งใจฟังเลยนะคะ เพราะว่าเราจะมาเผยวิธีเพิ่มเสน่ห์ให้กับคุณผู้หญิงนั่นเอง ผู้หญิงกับความสวยมันก็คู่กันอยู่แล้ว แต่บางคนเขาบอกว่าสวยแต่ไม่มีเสน่ห์ อันนี้เคยได้ยินนะ แล้วพอหมดเสน่ห์ปุ๊บเนี่ย
อืม
มันก็จะเหมือนกับว่าปิดเลย คนไม่ค่อยอยากจะสุงสิงเสวนาด้วย เพราะว่าอาจจะมีบุคลิกที่ไม่น่ารัก หรือว่าหน้าตาสวยก็จริง แต่แบบอาจจะทำอะไรที่มันขัดหูขัดตา คุณภูเห็นด้วยไหม
อันนี้เห็นด้วยคุณเป้คืออยากจะเปรียบเทียบคุณผู้หญิงเนี่ยเหมือนกับหนังสือนะ
อืม
หนังสือปกสวย
ค่ะ
เราก็อยากจะหยิบมาอ่านใช่ไหมครับแต่ว่าพอคุณผู้ชายเขาเริ่มพูดง่ายๆว่าเข้าไปสู่เนื้อหาคือเริ่มคุยละเปิดหน้าหนังสือไปสู่คำนำผ่านสารบัญเข้าไปหน้าบทที่2เนี่ย
อืม ค่ะ อืม อืม
พบว่าหนังสือนี้ปกดีไซน์ได้สวยมาก
ค่ะ
แต่ข้างในอ่านไม่สนุก
อืม
คุยไม่รู้เรื่อง
อืม
คุยแล้วไม่ได้ความรู้สึกว่าตัวเองมีชีวิตชีวาหรือได้ความรู้ใหม่หรือรู้สึกว่าชีวิตมันน่าอยู่ขึ้น
ค่ะ
อันนี้เขาก็อาจจะถอยห่างออกไปนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยต้องบอกว่าหนังสือถ้าปกไม่สวยเลยนะครับคือโอ้ยข้างหน้ามันไม่น่าเปิดหยิบ
ค่ะ อือฮึ เก่ามากปลวกแทะงี้
<laughs> ถูกต้องนะครับคนก็ไม่ค่อยอยากจะหยิบยกเว้นนั่นเป็นสเปคของเขาบางคนก็ชอบหนังสือที่ไม่ได้ดูสวยงามนะครับแต่เอาเป็นว่าโดยส่วนใหญ่คนก็จะชอบเปิดหนังสือที่ปกสวย
อ่า ค่ะ อืม อ่า ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันเมื่อเราปกสวยแล้วก็ขอให้ข้างในเราเนี่ยสวยด้วยก็พูดง่ายๆคือว่านอกจากจะแต่งตัวดีนะครับหน้าตาดูดีพูดง่ายว่าดูแลตัวเองคือคุณไม่ต้อง
อืม ค่ะ อืม
perfect หรอก
ค่ะ
นะครับคือผมอยากจะบอกว่าบางครั้งเวลาเราอยาก perfect เกินไปเนี่ย
อืม
ไปทำจมูกทำปากมันก็ไม่ได้ผิดอะไร
ค่ะ
เพียงแต่ว่าไอ้สิ่งเหล่านั้นอ่ะมันคือการแต่งปกนะครับแต่งปกแล้วอย่าลืมแต่งเนื้อในด้วยอย่างเช่นนะครับเพิ่มเสน่ห์ของตัวเองว่าเป็นคนที่มีชีวิตชีวามากขึ้นนะครับผู้ชายส่วนใหญ่เนี่ยนะเขาจะสนใจผู้หญิงที่ดูมีความสุขนะครับส่วนใหญ่นะแน่นอนผู้ชายบางคนก็ชอบผู้หญิงเศร้าๆก็ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าประมาณ
ค่ะ อืม ค่ะ อือฮึ ค่ะ
80-90% นะครับผมลองฟันดูก็คือประมาณว่าพอเราผู้ชายเห็นผู้หญิงที่แบบดูดีดานะครับอุ้ยมีความสุขไม่ใช่เสียงดังนะแต่ดูเธอแบบโกลว์เพื่อมีเรืองแสงออกมาเรืองแสงของความ
ค่ะ
เสียงหัวเราะแล้วดูน่าสนใจนะครับดูมีความสุขดูมีอะไรเนี่ย
อืม ค่ะ
ผู้ชายมักจะอยากเข้าใกล้
ค่ะ
เพราะเอาจริงๆครับไม่มีใครอยากเข้าใกล้คนที่ทุกข์ยกเว้นอาจจะเป็นแบบจิตแพทย์ที่อยากไปรักษาคนอื่นนะฮะ
อา หรือว่าคนที่ทำหน้าเม้งตลอดเวลา
หรือคนที่ทำหน้าเหม็งตลอดเวลาเครียดหยิ่ง
อืม อา
แต่ในทางตรงกันข้ามก็อยากจะบอกคุณผู้หญิงว่างานวิจัยเนี่ยเขาพิสูจน์แล้วว่าผู้หญิงที่ดูมีสองด้านเนี่ยจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากที่สุด
ค่ะ อา
คือหมายความว่าด้านหนึ่งก็ดูแบบดีด้าสนุกสนานเข้ากับคนได้
อืม
ดูมีน้ำใจแต่เมื่อเธอดูลึกลับ
ค่ะ อืม
เธอก็ดูน่าค้นหา
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นอยากจะบอกคุณผู้หญิงว่าเสน่ห์อันดับแรกที่จะทำให้ผู้ชายหลงไหลก็คือการเป็นคนที่ดูมีมิติ
อืม
หมายความว่าด้านหนึ่งเราก็ดูสนุกสนานร่าเริงเฮฮาเข้ากับคนได้ไม่หยิ่ง
ค่ะ อืม
แต่อีกด้านหนึ่งพอเราทำงาน
ค่ะ
พอเราอยู่คนเดียวพอเราเดินเราก็ดูมั่นใจดูลึกลับ
อืม
mysterious หรือว่าดูมีงานอดิเรกหรือสิ่งที่ตัวเองก็สนใจเป็นพิเศษ
อืม อืม
จะทำให้ผู้ชายเนี่ยเขาคิดว่าเฮ้ยคนคนนี้เนี่ยดูสนุกสนานน่าเข้าใกล้แต่ในขณะเดียวกันก็มีบางสิ่งที่ควรจะเปิดหน้าต่อไปเพื่อศึกษานะครับ
มันเป็นไปได้ไหมว่าถ้าเกิดว่าดี๊ด๊าเกินไปเนี่ยก็จะมองอยู่ใกล้แล้วอารมณ์ดีแต่อาจจะไม่เอาจริงเอาจังกับชีวิตหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเลยต้องการส่วนผสมอีกมุมหนึ่งที่คุณภูบอกก็คือมีอะไรที่มันน่าค้นหาดูเวลาทำงานเฮ้ยดูแบบจริงจังว่ะซีเรียสคนนี้คือมันน่าจะลงตัวดีแต่ถ้าเกิดว่าดี๊ด๊าบ้าบอไปตลอดเวลาเนี่ยอาจจะดูเหมือนว่าผู้หญิงคนนี้ไม่เป็นโลเป็นพาย
ถูกต้องแล้วผู้ชายก็จะใช้คำว่าบางทีแบบโก๊ะนะฮะ
อืม
ซึ่งบางครั้งเนี่ยจากประสบการณ์ของผมเนี่ยผู้หญิงโก๊ะเนี่ยผู้ชายบางคนเขาก็ชอบนะ
ค่ะ
แต่หลายครั้งผู้หญิงที่โก๊ะอย่างเดียวแล้วไม่มีอย่างอื่นเลยเนี่ย
ค่ะ
บางครั้งผู้ชายเบื่อง่ายครับ
อืม
คือพอเข้าไปเสร็จแล้วโอ้โหนี่โก๊ะโก๊ะเป็นเดือนแล้วอะเป็นปีแล้วยังโก๊ะเลยโอ้ยเลิกดีกว่าเพราะว่าทำไมเธอไม่มีด้านอื่นเลยคือเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะไปพูดกันถึงเรื่องผู้ชายนะฮะแต่อยากจะบอกว่าสำหรับมนุษย์ทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชายหญิงหรือเพศที่3เลยอะไรก็แล้วแต่
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
สิ่งที่ทำให้เกิดแรงดึงดูดมากที่สุดคือความลึกลับนะฮะ
อือฮึ
ถ้าเกิดเรามีด้านเดียวอย่างเดียวซีเรียสก็ซีเรียสตลอด
ค่ะ
ตลกก็ตลกมันตลอดอะไรเงี้ยมันจะทำให้เราดูว่าเอ้ยมันหมดแล้วเหรอหนังสือเล่มนี้มี10หน้าแล้วมันทำไมมันง่ายอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราเปิดไปโอ้มีอะไรให้ศึกษา
อืม อืม อืม
ลึกลับมีอีกมีอีกมีอีกมันจะทำให้เสน่ห์เนี่ยมันยังคงอยู่โดยที่เราไม่ต้องไปหลอกใครนะครับ
นะคะแต่ที่สำคัญก็คือต้องรักษาความเป็นตัวของตัวเองเอาไว้อย่าไปประดิษฐ์ประดอยบุคลิกแล้วกันนะคะช่วงหน้ากลับมาบอกซิวิธีมัดใจคุณผู้ชายคุณภูจะมาเล่าให้ฟังค่ะ
ถูกต้อง
กลับมาโอ้โหคิดว่าตอนนี้หลายๆคนคงจะกดเครื่องอัดเทปหรือว่าเตรียมกระดาษจดแล้วล่ะสำหรับอุ๊ยตายใช้คำว่าอัดเทปอ่ะ จะบอกว่าอัดคลิปเสียง
<laughs>
แหมยุคนี้มันต้องคลิปเสียงจะมาอัดทงอัดเทปอะไรคะไม่เอาไม่เอามาพูดถึงเรื่องที่เราจะเมากันต่อมัดใจ
อ่า
ต้องบางคนก็บอกโอ๊ยไม่เห็นจะยากเลยฉันรู้จักหมอเขมรมือดีก็จะไปกระตุกผมผู้ชายคนนั้นมาเผาพริกเผาเกลืออะไรก็ตามแต่เดี๋ยวเขาก็มาอยู่กับเราเองแหละ
<laughs> เออคือผม
ทำของใส่อย่างเงี้ยค่ะมัดใจแน่นอนอยู่หมัด
เออคือถ้าอยากทำก็ลองดูนะฮะอย่ามาทำใส่ผมหรือคนที่ผมรักก็พอรู้สึกว่าจะน่ากลัวแต่เอาเป็นว่าผมก็ไม่ไปห้ามนะฮะอยากลองก็ลองแต่อันนี้เนี่ยเราจะมาพูดกันในด้านวิทยาศาสตร์ในด้านจิตวิทยามากกว่าในด้านไสยศาสตร์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการมัดใจเนี่ยสมมุติว่าหลังจากเขาผู้ชายเขาเริ่มหลงเสน่ห์เราละเขาเริ่มมีความแสดงความสนใจตัวเราแล้วคืองานวิจัยทางจิตวิทยาเนี่ยทั่วโลกเนี่ยบอกตรงกันว่า
เออ อืม อืม ค่ะ อืม
play hard to get หรือว่าพูดง่ายๆว่าทำ
เล่นตัวหน่อยๆ
อันเนี้ยมีผลแน่นอนได้ผลส่วนใหญ่9ใน10นะครับคือพูดง่ายๆอย่าเล่นมากเกินนะเดี๋ยวผมจะอธิบายเอาเป็นว่าผมจะยกตัวอย่างให้ฟังสมมติผู้ชายสนใจคุณละ
อืม ค่ะ
อุ้ยนี่เธอน่าสนใจเอาเขาจีบนะเฮ้ยไปกินข้าวกันไหมวันอาทิตย์นี้
อืม อ่า
สมมุติว่าคือถ้าเราว่างก็คือแทนที่จะบอกว่าไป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 ว่างว่างคือสมมุติเราสนใจคนคนนี้นะฮะ
อืมอืมอืม
ก็บอกว่าวันอาทิตย์เหรอ เดี๋ยวบอกกลับไปแล้วกันนะ
อ่า
เดี๋ยวบอกกลับไปแล้วกันนะ
เดี๋ยวขอดูตาราง
เดี๋ยวขอดูตารางก่อนนะคะอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่จริงๆเรารู้แหละเราว่างแต่ในขณะเดียวกันถ้าเราบอกไปเลยมันก็แหมมันดูว่างเกินไปอ่ะ
อันนี้มันฟังดูเหมือนเล่นเกมหรือเปล่าคุณภู
มันเล่นเกมคืออยากจะบอกทุกคนนะครับว่าไอการเล่นเกมเนี่ยแน่นอนมันไม่ใช่ว่ามันเป็นสิ่งที่ดีเสมอไปแต่มันก็ไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีผมอยากจะบอกว่าอย่าหลอกนี่เราไม่ได้หลอกนะ
อืม ค่ะ อืม อ่า
เราจะไปดูจริงๆว่าเราจะไปจัดตารางของเราให้มันพอดี
ค่ะ อ่า ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเราเล่นเกมแบบว่า โอ๊ยไม่ว่างหรอกค่ะทั้งที่จริงเราว่าง
อืม
ผมไม่ได้บอกให้ทำอย่างนั้นอันนั้นไม่ดีครับอันนั้นคือการหลอกผมไม่เชื่อในการหลอกผมไม่เชื่อในการโกหก
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
แต่ที่บอกคือให้มีเสน่ห์คือให้เพิ่มการที่เราเนี่ยไม่ใช่ว่าเอาตัวเข้าไปกอดรัดกับข้อเสนอเลย
อืม อืม
แต่บอกว่าเอ้ยโอเควันอาทิตย์เราคิดว่าเราว่างแต่เดี๋ยวเราบอกกลับมาอีกที
อ่า
หรือเอาอีกทักตัวอย่างนึง เรามาเอ้ยเธออยากไปดูหนังกับ คุณอยากไปดูหนังกับผมไหม
อ่า
คืนนี้เราก็อาจจะแบบเฮ้ยมันเร็วไปนะ
อืม
เราก็อยากไปแหละแต่เราคิดว่ามันเร็วไป เอาเป็นอาทิตย์หน้าดีไหมคะเอาสักวันอังคารนะสมมติเขาจะเริ่มคิดแล้วโอ้โหคนนี้มันไม่ใช่ง่ายๆนะ
อ่า อืม
ไม่ใช่ว่าเราจะแบบโอ้โหเหมือนกับว่าเอาอยากที่จะเอาคนนี้มาดูหนังด้วยแล้วก็
ได้เลยอืม
ทำได้เลยไม่ใช่ไม่ใช่เพราะฉะนั้นด้วยจิตวิทยาของมนุษย์ทั่วไปเนี่ยอะไรที่มันท้าทายเนี่ยเราจะอยากที่จะทำตัวเองให้มันพูดง่ายว่าเหมาะสมกับสิ่งที่ท้าทายนั้น
อืม
ยกตัวอย่างง่ายๆสมมุติว่าคุณเป้หรือคุณผู้ฟังเล่นเกมอะไรไปก็แล้วแต่เกมหนึ่ง แล้วมันอยู่ที่เลเวล1
อืม
เรื่อยๆอะครับคือเกมนี้มันมีเลเวลเดียวมันง่ายมากเลย
ค่ะ อืม
เราเบื่อเกมนั้นภายใน3นาทีผมรับประกัน
อืม
แต่ถ้าเกมนี้มันเอ้ยมันยากเว้ยเอ้ยพอเล่นสักพักมันไม่ยากเกินแต่รู้สึกว่ามันก็ท้าทายต้องเพิ่มระดับความสามารถของตัวเอง
อืม อืม ยอมควักตังค์จ่ายซื้ออาวุธ
เราจะ อะไรแบบนี้นะฮะหรือว่าอาจจะไม่ต้องควักตังค์ก็ได้แต่ว่ายอมใช้เวลากับมัน
อืม อืม
ยอมที่จะลงทุนเอาพลังงานของตัวเองเนี่ยใส่ไปในเกมนี้เพราะอยากที่จะเอาชนะมันนะครับ
อืม
พูดง่ายๆว่าอย่าโกหกนะครับขอร้องว่าอย่าไปหลอกคนอื่น
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเรามีความลึกลับซับซ้อนในตัวเองเนี่ยมันจะทำให้เราดูน่าสนใจขึ้นเดี๋ยวผมจะให้เคล็ดลับสุดยอดไปอันหนึ่งก็คือว่า
อืม
ผมเนี่ยเคยศึกษาเขาเรียกว่าเป็น seduction community หรือว่าเป็น
ศาสตร์แห่งการยั่วเหรอฮะ
ศาสตร์แห่งการ <laughs> ใช้คำว่ายั่วก็ได้ฮะหรือว่าจะใช้คำว่าเพิ่มเสน่ห์ก็จะได้อ่อย
อืม อ่อย
<laughs> ใช้คำว่าอ่อยนะ
อ่า
ดูอาจจะไม่ค่อยเข้ากับหน้าตาผมเท่าไหร่เอาไว้ว่า เพิ่มเสน่ห์จะดูดีสุดนะฮะเอาไว้ว่าศาสตร์แห่งการเพิ่มเสน่ห์
อืม
พอศึกษาไปแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าผมไม่ชอบ เพราะผมว่ามันเป็นการเพิ่มเปลือกของเราให้ดูสวยงามอุ้ยฉันเนี่ยอย่างที่บอกอะฮะโอ้ไม่ว่างวันนี้ทั้งที่ตัวเองว่างนะ
อือฮึ
ทั้งที่ชีวิตตัวเองไม่มีอะไรแต่ทำเป็นดูมีอะไรอ่ะคือผมบอกว่าอย่าไปทำแบบนั้นเลย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าอยากจะเพิ่มเสน่ห์ขอให้เพิ่มจากภายใน
อืม
ผมอยากจะยกตัวอย่างอย่างเช่นว่าอ่ะถ้าเราเป็นคนที่ทำอาสาสมัครไปช่วยคนตาบอดทำงานเยอะแยะดูแลพ่อแม่แล้วเราก็มีนัดกินข้าวกับทั้งผู้ชายและผู้หญิงอ่ะเกือบทุกวันเพราะเราเป็นคนมีเสน่ห์ไง
อืม ค่ะ
คราวนี้เราไม่ต้องไปหลอกใครหรอกครับว่าเราไม่ว่าง
อืมอืม
ก็เราไม่ว่างจริงๆ
อืม
ก็เพราะเรามีงานก็เพราะเราต้องดูแลคนอื่นก็เพราะชีวิตเราดีก็เพราะเราต้องไปเที่ยวเมืองนอกก็เพราะเราต้องเตรียมตัวที่จะเจอคนนู้นคนนี้คนใหญ่คนโต
อืม
เสน่ห์ที่เกิดขึ้นเป็นเสน่ห์ที่ genuine หรือเป็นเสน่ห์ที่แท้จริงเดี๋ยวเราจะไปพูดกันมากขึ้นในสัปดาห์หน้าเกี่ยวกับผู้ชายแต่สำหรับคุณผู้หญิงผมจะบอกเลยครับว่าเราไม่ต้องเป็นทำเป็นไม่ว่าง
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
เราไม่ต้องทำเป็นเล่นตัวเพราะถ้าชีวิตเราดีและน่าสนใจอยู่แล้ว
ค่ะ
ไอ้ความลึกลับหรือไอ้ความดูเหมือนเล่นตัวของเราอ่ะ
อืม
มันจะเป็นตัวตนที่แท้จริงของเราเอง
อืม
โดยที่เราไม่ต้องเสแสร้งแล้วเสน่ห์เนี่ยมันจะออกมาจากวิถีชีวิตของเราเอง
อืม
โดยที่เราไม่ต้องหลอกใครครับ
แล้วอย่างนี้มันสามารถมัดใจได้อยู่หมัดจริงหรือเปล่า
ตรงนี้ต้องบอกเลยว่า9ใน10ครับคือผู้ชาย
9ใน 10
คือจริงๆแล้วผู้ชายหลายๆคนเนี่ยเขาก็ชอบแบบ simple simple โอ้ตอบเลยโอ้ยว่างไหมว่างหลายคนอ่ะเขาก็ชอบ
อืม อืม ค่ะ
แต่ถามว่าจริงๆแล้วผู้ชายส่วนใหญ่ชอบแบบไหนโอ้เขาชอบความท้าทายฮะหรือผู้หญิงก็แล้วแต่
อา อืม
คือคนเราเนี่ยชอบอะไรที่เรามันดูเหมือนว่าเฮ้ยมันมีอะไรที่จะต้อง work for it หรือภาษาไทยคือว่าต้องทำงานเพื่อมัน
อืม อืม
นะเพื่อให้ได้มันมาเพราะฉะนั้นถามว่ามันจะมัดใจไหมอันนี้คือระดับหนึ่งนะครับเดี๋ยวช่วงสุดท้ายเราจะไปดูกันว่ามีเทคนิคหรือว่าเคล็ดลับอะไรที่ไม่ต้องหลอกคนอื่นและสามารถทำให้ผู้ชายหลงไหลในตัวเราได้นะฮะ
ค่ะ ค่ะแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันในเบรกสุดท้ายค่ะ มาต่อกำลังแซบเลยคุณโพถึงช่วงที่เราจะมามัดแบบข้าวต้มมัดเลยนะ มัดด้วยตอกไม่ให้ไปไหนเลยเนี่ยต้องทำไงคือมันแน่นอนแหละจะให้มันเป็นทฤษฎีเดียวก็คงไม่ได้เพราะว่าผู้ชายแต่ละคนก็จะมีความชอบที่แตกต่างกัน
ถูกต้องครับถูกต้องคืออยากให้รู้เลยนะฮะว่าไม่ว่าจะเป็นทฤษฎีหรือเคล็ดลับไหนเนี่ยมันใช้ได้กับเฉพาะบางคนเท่านั้น
อืม ค่ะ
และผมอยากจะบอกฟันธงไว้อย่างนี้ฮะว่าทุกอย่างที่ใช้ไม่อยากให้ใช้กับคนอื่นครับ
อืม
อยากให้ใช้กับตัวเอง
อืม
เพราะสมมุติว่าเรารู้แล้วเราจะมัดชายคนนี้ยังไงอ่ะคุณก็ใช้ไปผมไม่ได้ว่าอะไรเพียงแต่มันใช้ไม่ได้กับทุกคน
อืม อืม อืม
แต่อะไรก็แล้วแต่ที่เราเปลี่ยนแปลงที่ตัวเอง
ค่ะ
มันจะทำให้เราเนี่ยถ้าเกิดเราเป็นคนที่น่าสนใจแล้วเนี่ยโอ้โหมันมัดใจใครก็ได้อะครับเพราะเราเปลี่ยนแปลงที่ตัวเอง
อืม อืม ค่ะ
อ่ะเพราะฉะนั้นอีกหนึ่งสิ่งที่จะทำให้เราเป็นคนมีเสน่ห์ขึ้นนอกจากการที่เรามีชีวิตที่น่าสนใจแล้ว
อืม
ก็คือการที่เราเป็นคนดูแลตัวเองนะครับผู้ชายเนี่ยชอบมากผู้หญิงที่ดูแลตัวเอง
ค่ะ
รู้จักแต่งตัว
อา
รู้จักแฟชั่นนะครับ
ค่ะ
รู้จักการที่แต่งหน้าแล้วทำให้ผู้ชายมองแล้วคนนี้สวย
อืม
แต่งตัวแล้วเข้ากับเธอนะ
ค่ะ
สมมุติคุณเป็นผู้หญิงท้วมเฮ้ยไม่ใช่คุณไม่มีเสน่ห์นะ
อืม
คุณรู้ว่าคุณจะท้วมอย่างสวยอย่างไรโอ้ยผู้ชายชอบนะ
ค่ะ อืม
คนนี้เขารู้ว่าเขาแขนใหญ่แต่ว่าเขารู้จักวิธีการปิดแขนแต่เขารู้ว่าตัวเองเป็นคนคอสวยเขาจึงใส่เสื้อคอลึก
อืม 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 อืม
และไม่ใส่สร้อยเพื่อให้ผู้ชายเห็นคอ
อืม
ผมอยากจะบอกว่าถ้าคุณรู้ว่าตัวเองมีเสน่ห์ด้านไหน
ค่ะ
เอามันออกมาครับ
ค่ะ
นะเอาเสน่ห์ตัวนั้นออกมาคุณอาจจะเป็นคนที่ทำงานไม่ค่อยเก่ง
อืม
แล้วคุณก็อาจจะเป็นคนที่ผมไม่สวยแต่คุณเป็นคนเสียงเพราะ
อืม ค่ะ
ในเมื่อคุณรู้ว่าคุณเป็นคนเสียงเพราะคราวนี้คุณก็เวลาคุณเจอคนที่คุณอยากมัดใจคุณก็พูดให้เขาฟังนะครับ
อืม อืม
นะฮะพูดให้เขาฟังในเสียงที่เพราะ
หวานๆเหมือนดีเจ
หวานหวานเหมือนดีเจอะไรอย่างนี้นะครับพูดง่ายๆว่าผมมั่นใจ
อา
100% ว่ามนุษย์ทุกคนโดยเฉพาะผู้หญิงทุกคน
อืม
มีเสน่ห์ของเธอเองเสน่ห์ของเธออาจจะเป็นที่รูปร่างของเธอไม่ใช่หน้าตา
ค่ะ อืม
เสน่ห์ของเธออาจจะเป็นที่วิธีเดิน
อืม
ถามว่าเราจะรู้ได้อย่างไรนะครับคุณผู้หญิงว่าเรามีเสน่ห์ด้านไหน
อืม
ขอให้เราฟังดีๆว่าเวลาคนเขาชมเราว่าเขาชมอะไร
อา
อย่างเช่นเขาบอกว่า ถึงแม้เราจะรูปร่างท้วมแต่เขาบอกว่าเธอเป็นคนที่หัวเราะแล้วเนี่ยโลกสดใสนะเรารู้ละเราเป็นคนที่หัวเราะแล้วมีเสน่ห์
เออ อา อืม
เพราะฉะนั้นเวลาเราเจอผู้ชายที่เราชอบก็ไม่ใช่ไปหัวเราะใส่หน้าเขา
ค่ะ
แต่ก็ไม่ต้องเก็บเสียงหัวเราะของเราสมมุติเขาพูดมายิงมุกตลกมา
อืม อืม
เราอยากขำขำเลยครับ
ไม่ต้องแอ๊บ
ไม่ต้องแอ๊บ
ขำว้าฮ่าๆไปเลย
ว่าถ้าว่าฮาเป็นสิ่งที่คนชอบใช่ไหมฮะ
อืมค่ะ
เรารู้ละเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้หญิงทุกคนมีเสน่ห์ของเขาเองอย่าพยายามไปเก็บเสน่ห์ของตัวเองเพราะว่า
อืม
สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผู้ชายเขารู้สึกว่า turn off หรือว่ารู้สึกว่าอู้หันหลังให้กับผู้หญิงคนนี้ ก็คือการที่ผู้หญิงคนนี้ดูไม่มั่นใจในตัวเองเลย
อืม อืม
อะไรๆก็เนียมนับนวบเงียบเก็บไปหมดเลย
ค่ะ
ความมั่นใจในตัวเองที่ออกมาพอดีพอดี อย่างเช่นว่าคนคนนี้เนี่ยนะครับผู้หญิงคนนี้เนี่ยเป็นคนที่มีคนชมว่าเป็นคนผมสวย
อืม อืม
ก็แทนที่จะมัดเก็บหรือใส่หมวกหรือว่า
อืม
รวบหรือตัดสั้นเนี่ยปล่อยให้มันสยายเวลาไปเจอชายที่เราสนใจ
อืม
เขาก็จะได้เห็นว่าเฮ้ยถึงแม้หน้าตาเราอาจจะไม่ได้เป๊ะเวอร์10 แบบเกาหลีดาราแต่คนคนนี้มีผมที่มีเสน่ห์มาก
อืม
และผมอยากจะบอกว่าผู้ชายเนี่ยครับพอเขามองเห็นเสน่ห์ในด้านใดด้านหนึ่งแล้ว
อืม
เขาจะอยากค้นหาด้านอื่นๆด้วย
อืม ค่ะ
เฮ้ยเธอมีเสน่ห์อะไรที่อยากที่จะเปิดเผยให้เราเห็นอีกไหมเฮ้ยเธอมีด้านอื่นๆอีกไหมที่ถ้าเกิดเราเข้าไปค้นหาแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกว่าคนคนนี้เนี่ยมีอะไรที่มันน่าสนใจเพิ่มขึ้น
อืม ก็เมื่อกี้ประเด็นที่คุณภูบอกว่าก็คือ ร้อยทั้งร้อยเนี่ยก็ชอบคนที่ดูแลตัวเองผู้หญิงก็เหมือนกันก็ชอบผู้ชายที่ดูแลตัวเองนะคะอาจจะแบบเซอร์แต่ช่วยสะอาดนิดนึงหรืออะไรก็แล้วแต่ไปแต่ทีนี้พอพูดถึงเรื่องผู้หญิงกับความสวย
อืม ถูกต้องครับ อืม
โอ้โหไม่ได้เลยนะไม่งั้นคงจะไม่มีคลินิกประทังความงามบรรเจิดเชิดชูผิวอะไรกันเยอะแยะมากมายความสวยและปัจจุบันนี้เราจะเห็นเยอะว่าน้องๆอาจจะในวัยมัธยมด้วยซ้ำก็ไปทำศัลยกรรมกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
มันสำคัญมากสำหรับผู้ชายขนาดนั้นจริงหรือ
อืม ผมต้องขอบอกนะฮะว่าความสวยกับผู้ชายเนี่ยสำคัญเหมือนกัน
อืม
ถ้าเกิดผมจะให้เทียบระหว่างอ่ะผู้ชายหน้าตาดีจะดึงดูดผู้หญิงได้มากแค่ไหนเนี่ยผมต้องบอกว่าน้อยกว่าที่ผู้หญิงหน้าตาดีจะดึงดูดผู้ชายพูดง่ายว่าความสวยสำคัญสำหรับผู้ชายมากเหมือนกัน
ค่ะ อืม
ในทางตรงกันข้ามผมก็อยากจะบอกว่าก็มีผู้ชายหลายคนที่ไม่ได้สนใจความสวยมากมาย
ค่ะ
และอยากจะม้วนกลับไปในช่วงแรกที่เราคุยกันว่าถ้าความสวยนั้นไม่ได้มาซึ่งความลึกในด้านอื่น
อืม
ความสวยไม่ได้มาพร้อมเสน่ห์หรือสมอง
ค่ะ
ความสวยนั้นก็จะเป็นผลร้ายกับเราด้วยซ้ำ
อืม
ผมอยากจะสรุปให้กับคุณผู้หญิงทุกท่านอย่างนี้ครับว่า ถ้าเราสวยอย่างเดียว
อืม
เราจะกลายเป็นเหยื่อและกลายเป็นของใช้สำหรับผู้ชายครับอันนี้อยากให้จำไว้เลย
อืม
ผู้ชายจะดึงเราไปอยู่ข้างกายเพียงเพราะเขาอยากจะตอบสนองอารมณ์ทางเพศ
อืม
หรือเพราะเขาอยากจะโชว์เพื่อน
เป็นเครื่องประดับ
โชว์ ถูกต้องเราจะกลายเป็นเหมือนกับรถยนต์คันหนึ่งที่เขาเอาไว้ในบ้านหรือเอาไว้ข้างกายเพื่อจะ show off ว่าตัวเองมีของดี
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นความสวยเนี่ยนอกจากจะเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้หญิงดูดีมีเสน่ห์
ค่ะ
ถ้าเกิดเราไม่เพิ่มสมองและเสน่ห์ไปด้วย
อืม
เราจะกลายเป็นของใช้สำหรับผู้ชายกลายเป็นว่ายิ่งเราสวยมากเท่าไหร่ การที่เราจะกลายเป็นเหยื่อหรือของใช้สำหรับผู้ชายที่ดูดีมีเสน่ห์หรือรวยเนี่ยก็ยิ่งมีมากเท่านั้น
ค่ะ
ฉะนั้นขอให้ทำความสวยให้ครบองค์ประกอบ สวยทั้งภายนอก สวยทั้งภายใน สวยทั้งจิตใจแล้วก็หน้าตา แล้วคุณก็จะเป็นคนที่ไม่ถูกหลอก และมีชีวิตที่มีความสุขได้ ไม่ว่าคุณจะมีคู่หรือไม่
นะคะและที่สำคัญสวยภายนอกเนี่ยมันก็ไม่ได้จีรังยั่งยืนอยู่แล้ว กาลเวลาเอ่ยอะไรเอ่ยมันก็ทำให้เราอาจจะทรุดโทรมไปบ้าง แต่ถ้าเกิดว่าภายในของเรามันเนียบแน่นอนก็จะมีเสน่ห์มัดใจชายอย่างแน่นอนนะคะ หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ฟังนะคะ ยังไงถ้าเกิดฟังไม่ทันเข้าไปฟังย้อนหลังกันได้ที่เว็บไซต์นี้ worldwideweb.met107.fm แล้วก็เลือกไปที่แบนเนอร์ Met Bangkok Bright Side นะคะ ก็จะมีทุกช่วงเลย มีช่วงปูเป้กับคุณภูคุณหนูดีแล้วก็พี่เกดวันนี้ขอบคุณคุณภูมากนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ